สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไตรตั้นขยันแดกนะครับ วันนี้เราก็ นี่ครับ ดูครับวัตถุดิบครับ นี่ครับ มีปู มีกุ้ง มีหมึก แล้วก็มีหมูครับผม วันนี้เราจะมาทำเมนู ยำปลาเจ็ด ใช่ ยำรวมมิตรครับผม ครับผม เดี๋ยวมันจะหน้าปะตาเป็นยังไง เราไปดูกันครับผม ครับผม ขั้นตอนที่หนึ่งครับ เราจะมาทำน้ำยำครับผม นี่ครับ ก็มี กระเทียม พริก มะนาว น้ำตาล น้ำปลาครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยำกันครับ ครับผม เราก็จะมา ปั่นน้ำยำครับผม วันนี้เราจะไม่ใช้การตำเราจะใช้การปั่นครับ เพราะว่าเราขี้เกียจครับผม เริ่ม ครับผม ตอนนี้พริกกับกระเทียมเราก็ปั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะมา ผสมกับน้ำซุปครับ กับน้ำกระเทียมดองครับผม ครับ ก็ใส่น้ำตาล มะนาว แล้วก็น้ำปลาครับผม พอใส่เสร็จเราก็จะมาคนให้เข้ากันครับ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับผม พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะ เอา พวก เนื้อสัตว์ที่เรามีครับ เอามาผสมกัน ครับผม ตอนนี้น้ำยำเราก็ เข้าที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากได้ปรุงอะไรเรียบร้อยก็คราวนี้เราจะมาใส่ พวกเนื้อสัตว์นะครับ ก็มีปลาหมึก หมู ปู กุ้ง ใส่เลย เราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ นี่ เป็นไงครับท่านผู้ชม น่าแดกไหมครับ นี่ เอาละครับ ตอนนี้ยำรวมมิตรเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถึงตานี้เราก็จะมาแดกกันครับผม ไม่ทราบว่าคุณจะแดกกับผมไหมครับ ฮะ
กิน
โอเคได้ครับผม เชิญตักเลยครับ เดี๋ยวแล้ว มาบอกว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ ปลาหมึกครับ เนื้อหมึกกรุบมากครับ รสชาติน้ำยำนี่พอดีเลยอร่อยเลยครับ อร่อยกว่านี้ไม่มีเลยครับพุ่งตรงครับ รสชาติเป็นไงครับ
อร่อย
ฮะ
แต่เผ็ดไปหน่อย
อ๋อเผ็ดไปหน่อยอ๋อคุณเป็นเด็กคุณไม่ชอบกินเผ็ดใช่ไหมครับ อ๋อได้ครับผม ครับผมผมก็จะมาชิมนี่ครับ ปู นี่ครับมีไข่ด้วย ขออนุญาตราดน้ำหน่อยครับ เนื้อปูไม่มีความหวานครับเพราะปูสดๆนะครับ กุ้งครับ แซ่บมากครับ สุดยอด ครับผม คลิปนี้ก็ เป็นคลิปทำอาหารแบบ ง่ายๆครับแซ่บๆครับผม แต่ว่ารสชาติออกมาสุดยอดครับผม <laughs> ครับก็ท้ายที่สุดนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ไตตันขยันแดกให้ด้วยนะครับ คุณไตเติ้ลครับคุณมีอะไรจะพูดสักหน่อยไหมครับ
มี
พูดว่าอะไรครับ
ฝากติดตามช่อง YouTube ไตตันขยันแดกให้ด้วยนะครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับ